ต่อไปเรามาดูการแปลง NGL จากไฟล์ Excel โดยจะใช้ปุ่มแปลงไฟล์ Excel ไฟล์ที่ใช้จะต้องเป็นไฟล์ ซี เอส วี ที่บันทึกจาก Excel โดยมีคอมมาเป็นจุดคั่นระหว่างข้อมูล ก่อนการที่เราจะใช้ปุ่มนี้นะครับ เราจะต้องเตรียมไฟล์ที่เป็นไฟล์คำนวณค่าดินเดิม หรือ NGL จากไฟล์ Excel ก่อน คือเมื่อเราคำนวณค่าระดับเสร็จจากใน N ใน Excel นะครับ เราก็ต้องตั้ง format ที่จะเอาไปใช้งาน โดย format ที่จะนำไปใช้งานจะต้องเป็นลักษณะว่าจะมี stay อยู่ข้างหน้า แล้วก็ต่อไปก็เป็นระยะด้านซ้ายนะ แล้วก็เป็นระดับของระยะนั้นก็จะเรียงกันลักษณะนี้ โดยมีตรง center หรือที่ศูนย์อยู่ตรงกลางจำนวนจุดอาจจะไม่เท่ากันแต่ละ stay ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการเก็บข้อมูล เมื่อเราได้ format ลักษณะนี้แล้วเราก็คัดลอกเข้าไปเพื่อจะเอาไปบันทึกเป็น ซี เอส วี ไฟล์นะเราคัดลอกไปแล้วก็ new แล้วก็วางวางค่าเข้ามานะ เพราะว่าบางทีในตัวการคำนวณเราใช้สูตรอยู่ เราก็ใช้เป็นแบบวางแบบพิเศษ เราก็เป็นแบบค่าตกลง เมื่อได้ค่าตัวนี้แล้วเราก็ไปที่แฟ้มแล้วก็บันทึกเป็นนะ ก็ใช้เป็นแบบ ซี เอส วี นะครับ นี่หาที่เก็บ ตรงนี้เราจะเป็นเป็นแบบ ซี เอส วี คือจุลภาคเป็นตัวคั่นนะเราจะตั้งชื่อตรงนี้นะ เป็น NGL จากนั้นก็บันทึก เราก็ตอบตกลงไปนะ ตรงนี้เราก็ตอบใช่ แล้วก็ปิดไฟล์ตัวนี้ Excel เราก็ปิดไว้ก่อน จากนั้นเราก็ไปดูที่โปรแกรมป้อนข้อมูล แล้วก็กดไปที่แปลงไฟล์ Excel เราก็เลือกเป็น ซี เอส วี เป็นไฟล์ NGL เข้ามา แล้วก็กด Open โปรแกรมก็จะทำการแปลงแล้วก็ stay ต่างๆ ก็จะเก็บมาไว้ทางด้านขวา ก็คือจะรันให้อัตโนมัตินะ ลักษณะนี้นะ เมื่อเราได้ไฟล์ตัวนี้แล้วเราก็เซฟนะอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น เป็นตัวทดสอบเฉยๆนะฮะนี่เป็นการทดสอบไฟล์เฉยๆ ถ้าเราจะดูวิวทุก stay ก็ได้นะครับ เรากดอย่างนี้ แล้วเราก็เลื่อน ไปมา อันนี้คือการวิว แต่ละ stay เมื่อสุดมันก็จะนั้น แล้วก็เราก็กลับไป previous นะ ครับนี่คือ เสร็จการแปลงไฟล์จาก Excel ก็จะได้ลักษณะนี้ ที่สำคัญคือ format จะต้องเป็น stay อยู่ข้างหน้าแล้วก็ระยะด้านซ้าย โดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็เป็นค่าระดับแล้วก็ระยะค่าระดับแล้วก็เป็น แนวกลางก็เป็นศูนย์เมื่อถึงระยะที่ center line แล้วก็เป็นศูนย์แล้วก็ระดับของ center line เท่าไหร่ ที่ระดับที่ center line นะฮะ ก็ใส่ไป ทีนี้ถ้าการคำนวณของเราอาจจะมี เวลาคำนวณจริง format อาจจะคำนวณเป็น ที่มีบรรทัดว่างแทรกอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเวลาเอาไปใช้งานจริง ให้ลบบรรทัดว่างนั้นออก นะ ก็อันนี้ก็เป็นว่าก็เสร็จ สำหรับการแปลงไฟล์จาก Excel